ครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านนะผมอ่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไว้ด้วยผม โอเคนะผมวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการดู TikTok ยังไงให้ได้เงินนะผมอัปเดตล่าสุดนะผมก็ TikTok นะผมเราสามารถดูวิดีโอแล้วก็ได้ได้เงินแล้วนะคือยังดีกว่าที่เราดูแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะครับพี่น้องอันดับแรกนะผมให้เราไปที่ Play Store ของเราแล้วก็ให้เรา อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับผมนี่ครับผมอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วใช่ไหมมันจะมีนะผม มันจะเกิดขึ้นนะผมให้เราไปที่ TikTok ของเราได้เลยนะผมนี่ครับผมอันนี้คือเหรียญของ TikTok นั่นเองนะผมจากนั้นครับผมให้เรากดเข้าไปได้เลยนะผม อ่าให้เรารอแป๊บหนึ่งนะฮะในจังหวะนี้ครับผมเราก็ คือมันยังดีกว่าที่เราดูอ่าแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะครับนะฮะนี่ครับผมนี่ รับสูงสุดถึงแปดสิบบาทแบบนี้สำหรับเราเชิญเพื่อนอะไรต่างๆแบบนี้ผมอ่ะอย่างเช่นเราไปเชิญเพื่อนอะไรต่างๆแบบเนี้ยส่งอะไรนะผมอันนี้คือการแนะนำสำหรับคนที่ยังไม่มี TikTok แล้วเข้ามานะผมอ่าเข้ามาเล่นแบบนี้ครับผมอ่ะนี่ครับผม วิธีที่หนึ่งนะผมในการหาเงินก็คือการเชิญเพื่อนให้เข้ามาดูอ่าให้เข้ามาเล่น TikTok แล้วก็ใส่รหัสแนะนำของเราแบบนี้นะผมอ่าวิธีที่สองนะผมก็คือ การดูวิดีโอนะผมการดูวิดีโอเนี่ยผมวิธีการจะได้รับเงินเป็นเงินสดนะผมตอนนี้ผมดูไปแล้วสิบสองนาทีแบบนี้ผมคุณจะได้รับ หนึ่งพัน เนี่ยหนึ่งแต้มอ่ะสิบนาทีอ่ะมันจะขึ้นเรื่อยๆแบบนี้นะผมอ่ะ อ่าตอนนี้ครับผม อย่างเช่นตอนนี้เรายังไม่สามารถถอนเงินได้นะถ้าเราจะถอนเงินก็คือเราต้องมีขั้นต่ำสามบาทขึ้นไปนะผมถอนเข้าบัญชี PayPal แล้วก็ อ่า True Wallet นะครับผมนี่ฮะนี่ครับผม True Wallet การถอนเงินนี่ผมคิดว่าไม่น่าอาจจะมีปัญหานะผมให้เราทำในจุดนี้ให้สำเร็จก่อนดีกว่านะผมให้เราเก็บแต้มไปเรื่อยๆก่อนนะผมอ่ะ สิบสองนาทีแบบนี้อ่ะไปครับผม อ่า เดี๋ยวผมขอดูวิดีโอก่อนนะดูวิดีโอประมาณนี้ครับผมอ่ะ นี่ครับผมตรงขวามืออ่ะอ่ะตรงซ้ายมือนะผมมันจะมีขึ้นมาแบบเนี้ยที่ตอกอะไรแบบนี้ผมอ่ะนี่ ถ้าคลิปไหนเราชอบนะผมเราก็กดหัวใจคอมเมนต์ได้ก็ดีนะผมอ่ะ นี่จะประมาณนี้ครับผม คือเราดูไปก็ยังดีกว่าเราดูแบบว่าดูแล้วก็ทิ้งอ่ะครับพี่น้องอ่ะโอ้โอเคนะฮะเนี่ยผมเรากดตรงนี้ก็ได้นะ อ่า เพียงแค่นี้ครับผมวิธีการหาเงิน TikTok ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะผมนี่ไปละแบบนี้ครับผมอ่า นี่แล้วคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมา สอนวิธีการถอนเงินให้ดูนะผมอ่ะไม่รู้ว่าผมจัดเข้าดูคลิป TikTok ได้จนถอนเงินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมตอนนี้เราไปเรื่อยๆก่อนนะผมดู TikTok ยังไงให้ได้เงินก็คลิปนี้นั่นแหละครับผมโอเคจะประมาณนี้ครับผม หากใครมีอะไรสงสัยไม่เข้าใจตรงไหนนะผมก็สามารถคอมเมนต์สอบถามใต้วิดีโอคลิปด้านล่างนี้ไว้ได้เลยนะผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ